ทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่ไม่ดีหรือว่าผู้ชายที่เป็นคนเลวนะคะ เม้นนี้นะคะที่มาตอบเม้นนี้น่ารักมากๆและเป็นผู้ชายที่เข้าใจผู้หญิงมากที่สุดเลยนะคะก็คือช่วงแรกๆเธออาจจะชอบความตื่นเต้นเร้าใจหรือว่ามีอะไรที่แบบสนุกสนุกให้ทำให้ท้าทายให้ challenge อะไรพวกนี้นะคะแต่พอคบนานๆไปนะคะเธอก็จะยึดติดกับความดีแล้วก็ ขอแค่ผู้ชายอย่าทิ้งความเร้าใจนั้นไปนะคะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะขอแค่ให้ทุกอย่างมันครบรสนะคะแล้วคุณก็จะดึงคู่ชีวิตของคุณได้อยู่ต่อนะคะไม่เกี่ยวกับว่า สันดานไม่ดีหรือว่าเขาเลวมาแต่ไหนแต่ไรหรือว่าเขาเป็นคนไม่ดียังไงนะคะไม่เกี่ยวมันเกี่ยวขึ้นกับอยู่ว่า คุณนะคะสามารถที่จะ control ความรักของคุณได้ไหมคุณสามารถที่จะคุมเกมอยู่ไหมแค่นั้นเองนะคะความรักมันก็มีแค่นี้สำหรับใครที่คุมเกมอยู่คุมเกมได้นะคะคุณก็จะมีชัยชนะในเรื่องของความรักและความรักของคุณก็จะเดินไปต่อได้อย่างง่ายดายนะคะและก็อย่างมีความสุขนะคะใครที่ อยากมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะกดติดตามครูคาร่าไว้ได้เลยนะจ๊ะด้วยรักครูคาร่าจ้า